สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ได้สั่ง เขาได้สั่งหัวสั่งของสั่งหัวแร้งมานะ แกะดูครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะ สมบูรณ์หรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่าแล้วเราจะทดสอบใช้งานหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะอ้าวนี่ครับ ห่อมาซีลมาสีดำเลย โอ้ แกะนี่ก่อนนะแกะซีลก่อน ก็ติดมาดีดีดีจังดีจัง มีดของผมไม่รู้ไปไหนหมดแล้วใช้อยู่เนี่ย ไปแล้วนี่อย่างนี้เลยนี่ นี่ นี่ เอาฉีกไปเลยไหนก็ไหนไหนละนี่ นี่ สั่งมาสองอันนะ เป็นยี่ห้อนี้นี่ อะไร เอส พี ที ร้อยสามสิบวัตต์ สามสิบวัตต์ถึงร้อยสามสิบวัตต์ นะนี่ตัวนี้ มันจะเป็นยังไงแล้วมาดูกันครับเพื่อนๆอ่า ทำไมอ่ะ ปลายทองแดงนะนี่ปลายทองแดง เขาไม่ได้ขันให้เหรอหรือยังไงเนี่ย เปรกเนาะ จะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่เสียไปเลยนะโอ้โหยุ่งเลยนะเนี่ยเหรอ เดี๋ยว ใช้ครีม หน่อยก่อน นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะร้อนไวไหม อ้าวเสียบไฟละนี่ เสียบไฟแล้วนะ นี่ยังยังยังไม่เร่งนะยังไม่เร่งสปีดนะ ร้อนไหมเนี่ย โอ้โห งานร้อนนะเพื่อนนะแช่พักยังจับได้อยู่เลยเนี่ย งานบีบแล้วนะเนี่ย เริ่มร้อนละ เออเริ่มร้อนละ อืม ใช้เวลาอยู่สัก หน่อย นี่ อันนี้ไม่แน่นนะไม่แน่นนะหมุนได้ เกียวหวานไปแล้วนี่ตัวเนี้ย ตัวล็อกเนี่ยไม่แน่น ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะแต่ก็พอใช้ได้ นี่ อืมใช้ได้ใช้ได้อยู่ ผมก็ประมาณนาทีกว่าๆนะ ดู อ่าไม่ยังไม่ละลายเอาละลายละ นี่เช็ดทำความสะอาดก่อน ใช้ตะกั่วเคลือบไว้ ดูจะดีขนาดไหนนะ อ่าหนึ่งอันผ่านไป ใช้ได้ใช้ได้ อ่าคำมาดูอันนี้มาดูอันที่สอง จะเป็นยังไง อ่าไม่ต้องถอดละงัดมันเลย อ๋ออันนี้ใส่มาให้แน่นอยู่นะไม่หลุดนะอันนั้นหลุด แต่ปลายนี้ไม่สนิทอ๋อแต่นี้ตัวนี้แน่นอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ ตัวนี้แน่นอยู่นะอ้าว อ่าเหมือนกัน แค่ตึงๆอ่า ก็ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ทดสอบหน่อย ถ้าไม่ดีจะได้ส่งกลับ อ่าขอทดสอบหน่อยนะ จับเลย ยังไม่ได้เร่งสปีดนะ นี่ไฟติด เออเริ่มอุ่นละเริ่มอุ่นละเออจะร้อนไวร้อนไวกว่าหัวนั้นนะหัวนี้เนี่ย ร้อนไวกว่า ใช่รู้สึกได้เลยว่าไม่ไม่ต้องบีบตัวนี้นะ เนี่ยร้อนละเนี่ยจะร้อนไวกว่าตัวแรกนะ ตัวนี้จะร้อนไวกว่าเนี่ย ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะ เอส พี ที สามสิบ ร้อยสามสิบเหมือนกัน สามสิบวัตต์ถึงสามร้อยสามสิบวัตต์แม็ก สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นี่ สัมผัสดูรู้สึกว่าจะร้อนไวกว่าตัวก่อนนะ แต่ speed ร้อยสามสิบวัตต์มันก็เออรู้สึกว่าจะขึ้นไหวด้วยนี่ นะ บีบแป๊บเดียวดักร้อนละอันนั้นจะร้อนช้ากว่านะ อันนั้นจะร้อนช้ากว่า ยังครับยังไม่แท้อ่า speed หน่อย เร่งเร่งไม่ใช่เร่งเร่งให้มันร้อนไวๆหน่อย อ่านี่ร้อนละ เออร้อนไวอยู่ครับตัวนี้นะ ตัวนี้ร้อนไวอยู่นี่ ร้อนไวอยู่ เช็ดออกแล้วก็เคลือบไว้อ่า เช็ดออกแล้วก็เคลือบไว้ อืม อืมใช้ได้ นี่ นี่นี่ครับของเก่านี่ ของเก่ามันเป็นแบบนี้นะเนี่ยเนี่ย ตรงนี้มันสึกเนี่ยมันมันมันเนี่ยตรงนี้มันสึกอยู่เดี๋ยว เอาครีมขันจนแน่นแล้วมันก็มันก็ยังหมุนได้อยู่นะเนี่ยมันสึก สึกปลายนี่สึกมันก็ไม่สามารถจะล็อกอยู่นี้ได้อยู่นะก็ของมันนี่แหละเนี่ย ก็ของติดมากับตัวนี่แหละ นี่ไส้ในเป็นแบบนี้นะ เนี่ยปลายตัวนี้มันมันสึกมันแตกไปหมดไปหมดแล้วนะเนี่ย เนี่ย สูงไหมเออเห็นไหม เออนี่ เห็นไหมเนี่ย ปลายมันแตกหมดแล้วมันถึงล็อกไม่อยู่ไงธรรมดาแล้วไอ้ ปลายเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ได้เออนี่ ปลายตัวเนี้ยนะเนี่ยมันจะมีปลอกหุ้มอยู่นะ มันจะมีปลอกหุ้มอยู่เหมือนกับตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยปลอกมันจะหุ้มแบบนี้ เนี่ย เนี่ยนะปลอกมันจะหุ้มแบบนี้เนี่ย เออนี่ ปล่องมันจะหุ้มแบบนี้นะเนี่ย แต่อันนี้ นี่อันนี้มันแตกไปหมดแล้วไงไอ้ตัวนี้มันจะดึงขึ้นแตก ถอยขึ้นมามาถึงไม่แน่นไง มาถึงไม่แน่นมันจะมีตัวปอกอยู่อ่ะ ใช้จนเสียนะเพื่อน ใช้จนพัง ปลายนี่ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยยังใช้อยู่แต่ว่าปอกเนี่ยมันไม่แน่นมันก็ไม่ค่อยร้อนละ นี่ของเดิมมัน นี่คนละยี่ห้อนะนี่นี่นี่ยี่ห้อ ก็เลย ก็ดีครับ ก็ถือว่าผ่านครับใช้งานได้นะอันนี้อันนี้จะร้อนไวกว่าตัวแรกหน่อย อันนี้จะร้อนช้ากว่าตัวนี้นะนี่ ตัวนี้จะร้อนช้ากว่าตัวนี้จะร้อนไวกว่า ก็มาพร้อมกันนะครับ ก็สั่งมาพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ใช้ก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องว่าจะเปลี่ยน ถ้ามันร้อนช้าก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ร้อนไวอยู่นะตัวนี้ร้อนไวอยู่ แต่ปลายไม่ดีละเสียละ ถ้าปลายมันเท่ากันสามารถเข้ากันได้ก็จะว่าจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน หรือจะใช้ตัวนี้อ่า เอาตัวนี้ไปใช้ก็ได้ตกลง ง่ายดี ตัวไหนก็ได้นะเพื่อนนะใช้ได้หมดเลย ขอให้มันร้อนแล้วก็ใช้งานได้นี่สามตัว ก็ นี่ก็มีแค่นี้แหละครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็จะมา สั่งของมามาทดสอบ มาทดลองกันว่ามันใช้ได้จริงงานจริงได้จริงหรือเปล่าหรือมันจะมีปัญหาอะไรนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ